สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับ ผม BOOMz Crayfish นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเรื่องแร่ธาตุนะครับ แล้วก็การเตรียมบ่อสำหรับกุ้งนะครับ ก่อนที่ว่า ผมได้ทำการคัดไซส์กุ้งนะครับ คัดไซส์ เพื่อจะแยกนะครับ 2 นิ้วก็ไปบ่อ 2 นิ้ว 3 นิ้วก็บ่อ 3 นิ้วนะครับ ก็นะครับหลังจากใส่น้ำไปเราก็มีแร่ธาตุครับ ใส่เพิ่มเติมให้มันนะครับ แร่ธาตุนะครับจะประกอบด้วยแคลเซียมนะครับ แล้วก็ แมกนีเซียมช่วยปรับสภาพของน้ำให้เหมาะสมนะครับสำหรับเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ควบคุมการเปลี่ยนค่าของ pH นะครับตามฤดูกาล เพิ่มค่า อัลคาไลน์ของน้ำนะครับทำให้ น้ำนะครับ มีคุณภาพสำหรับกุ้งนะครับ เพียงพอ โดยที่ผมขายอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นเม็ด นะครับแพ็ค นี่ฮะ เป็นเม็ดแบบนี้ฮะ โดยการที่เราจะใส่ไปนะครับ เราจะใส่ทุกครั้งนะครับ ที่เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ นี่ขนาดบ่อนะครับ 4x3 จุดขาวๆนั่นคือเป็นรอยรั่วนะครับ ผมเอาซิลิโคนมาอุดไว้ หัวออกนะครับ เราใส่ทั้งหมด4หัว โดยครับเราใส่โยนนะฮะก้อน2ก้อน แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับอีกก้อนหนึ่ง เตรียมไว้นะครับ ก่อน ปล่อยกุ้งลงนะครับ เป็นบ่อขนาด 4x3 บ่อผ้าใบนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีจำหน่าย บ่อขนาด 3x3 นะครับ พร้อมเป็นชุดคิดเลยครับ ไปถึงก็ต่อ อุปกรณ์ให้ครบนะครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับ ขนาด 3x3 เป็นบ่อนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับบ่อ ให้ไปครับมีท่อ PVC มีนะครับ ตัว3ทางแล้วก็3ทางฉาก cable tie แล้วก็ผ้าใบนะครับ ไปถึงก็ ประกอบแล้วก็เพิ่มเติมปีกาวนะครับ1กระปุก ให้ไปด้วยเผื่อใครต้องการยึดในความแข็งแรงนะครับ เป็นบ่อ ฝั่งนู้นก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อีกบ่อหนึ่งส่วนบ่อนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ 4x3 เต็มพื้นที่ เตรียมน้ำไปครับสูงประมาณสัก30นะครับ30 เซน ง่ายๆครับวิธีการใช้แร่ธาตุนะครับ ช่วยปรับสมดุลในน้ำ เพิ่มเติมแคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับ ให้กุ้งช่วยลอกคราบได้ง่ายขึ้น ครับ ยังไงก็สอบถามมาได้ครับราคา inbox เข้ามาได้ครับ แล้วก็ตอนนี้มีจะจำหน่ายอาหารนะครับ อาหาร 1 แพ็ค 1 กิโลนะครับ สอบถามเข้ามาได้ ฝากติดตามแฟนเพจนะครับ BOOMz Crayfish แล้วก็ YouTube นะครับ เข้าไปพิมพ์ BOOMz Crayfish ได้เลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะสงสัยในการเลี้ยง อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม เข้ามาคุยกันนะครับ ปรึกษากันได้ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ